สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำ ตัว โบรกเกอร์ Forex ใน ไทยนะครับ ที่ตอนนี้เขาให้โบนัสปี เสือนะครับ ทั้งหมด ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ ก็ปกติ โบรกเกอร์นี้เขาจะให้อยู่ที่ สามสิบ ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าปีนี้เป็นปีเสือนะครับ เขาก็เลย ให้ โบนัสเพิ่มมาเป็น ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ เป็นโปรของปีนี้นะครับ ก็สำหรับคนที่ ยังไม่เคยเปิดโบรกนี้นะครับ ก็ลองมากด ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ ก็จะได้ฟรี ห้าสิบ ดอลลาร์ไปเทรดกันเลยนะครับ ก็เมื่อกดลิงก์แล้วนะครับ ก็จะมาที่หน้านี้นะครับ ก็กดที่เริ่มต้นนะครับ ตรงนี้นะครับ สีเขียวๆนะครับ ก็เขาก็จะมาหน้านี้นะครับ ก็กดถัดไปต่อไปนะครับ เสร็จแล้วก็เขาก็จะมาหน้าที่ลงทะเบียนจริงครับ เราก็ใส่ชื่อนามสกุล ของเรานะครับ ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ใส่เบอร์โทรไปนะครับ แล้วก็อีเมล แล้วตรงนี้นะครับ ก็สามารถเลือกได้ครับว่าใช้โปรแกรม mt4 หรือ mt4 นะครับ ก็ของผมใช้ ชินกับ M mt4 นะครับ แล้วก็ เลือก ข้างล่างเป็นตามผมก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มี swap นะครับ ก็ไม่มี swap หมายถึงอะไรก็คือ คือถ้าสมมติเราเราเปิดหลอดไว้ นานๆนะครับ เขาก็จะมีดอกเบี้ยนะครับ ในการที่เราเปิดหลอดทิ้งไว้นะครับ แต่ว่า ถ้าไม่มี swap ตรงนี้นะครับ ก็ จะไม่มีดอกเบี้ยในการเปิดหลอดนานๆนะครับสำหรับคนที่เทรดยาวๆนะครับ ก็ ดีเลยครับ สำหรับในการใช้ไม่มี swap นะครับ เมื่อกดถัดไปนะครับ เขาก็จะ มาหน้านี้นะครับ ก็ ใส่ ตามที่ผมติ๊กไว้ได้เลยนะครับ ที่เขาถามว่าเป็นชาวอเมริกันหรือไม่ ก็ตอบว่าไม่ใช่นะครับ แล้วก็ กดบัญชีซื้อขายก็สกุลดอลลาร์ดีกว่านะครับ แล้วก็เลเวลเลทก็เอาสูงสุดไปเลยครับ แล้วก็กด ใช่ฉันต้องการรับโบนัสนะครับ เพื่อจะได้รับโบนัสพิเศษนะครับ ครับ แล้วก็มาหน้านี้นะครับ เป็นข้อมูลผู้ลงทุนนะครับ ก็ ถ้าให้ดีก็ใส่ จากนี้ก็ใส่ตามผมดีกว่านะครับ เพื่อจะได้ ผ่านง่ายๆนะครับ เพราะว่าถ้า เราใส่ แล้ว ตรงนี้จริงๆใส่ตามจริงก็ได้ครับ แต่ว่าข้อมูลตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เป็นความรู้ในการเทรดนะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์ก็ลองใส่ตามนี้ไปก่อนนะครับ เพื่อให้ผ่านนะครับ เพื่อเราจะได้เอาเงินมาเทรดฟรีในการทดลองนะครับ ก็ใส่ตามผมนี้เลยนะครับ เพื่อจะได้ผ่านนะครับ คือ คือผมเคยสมัครตอนช่วงที่แบบ เพิ่งฝึกเทรดใหม่ๆนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ ว่าเรามีประสบการณ์นะครับ เขาก็จะไม่ให้เราเปิดพอร์ตนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ ตรงนี้ มันก็มีต้องมีรหัสผ่านต้องมีตัวพิมพ์เล็กแล้วก็พิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวเลขผสมลงไป เสร็จแล้วก็กดติ๊กถูกตรงด้านล่างนี่นะครับ แล้วก็กดเปิดบัญชีจริงได้เลย เมื่อกดเปิดบัญชีแล้วนะครับ เขาก็ จะส่งให้ยืนยันอีเมลมาครับ มาทางที่เรากรอกอีเมลไปตอนแรกนะครับ แล้วก็พอเราไปดูในอีเมลของเรานะครับ ก็จะ ขึ้นแบบนี้นะครับ นี่เราก็กดคลิกยืน ยืนยันอีเมลเลยนะครับ เพื่อจะได้ใช้อีเมล ครับ เมื่อเรายืนยันอีเมลเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมาหน้านี้นะครับ เราก็จะได้เลข เลข mt4 นะครับ ไอ ดี ที่เราไปใส่ใน ในโปรแกรม mt4 ได้นะครับ แล้วเราก็เอาตัวโปรแกรม mt4 เนี่ยมา มาล็อกอิน ในในเว็บเทรดได้เลยนะครับ ก็ใส่ password ที่เราตั้งไว้นะครับ ตอนแรก ครับ แล้วก็เขาก็จะมีให้ ในเว็บนะครับ ก็จะมีให้ยืนยัน รับโบนัส ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ เพื่อรับโบนัสนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องใส่ข้อมูลตามนี้ด้วยนะครับ ก็เขาถามว่าท่านมี เลขประจำตัวผู้เสียภาษีไหม ก็ตอบว่าไม่ครับ อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขาจะถามในกรณีเป็นคนอเมริกันนะครับ อันนี้ก็ใส่ บัตรประชาชนไปนะครับ หรือใบขับขี่ก็ได้ ในการยืนยันตัวตนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ใส่ได้ทั้งทะเบียนบ้านแล้วก็ statement นะครับ หรือ ใช้บัตร ใบขับขี่ก็ได้นะครับ ซึ่งผมเคยถามพนักพนักงานที่เขาโทรมาแล้วนะครับ เขาก็บอกว่าใส่ได้นะครับ แล้วก็ใส่แบบอันแรกใส่ใบขับขี่ อันที่สองก็ใส่ใบขับขี่ก็ได้นะครับ ครับเมื่อเรา เสร็จหมดแล้วนะครับ เราก็อัปโหลดตัวเอกสารนี้ได้เลยนะครับ เราก็ เอา เลขตัวนั้นไปใช้ในโปรแกรม เอ็ม ที เอ็ม ที สี่ ได้เลยนะครับ ซึ่งในการ ในการใช้โปรแกรม mt4 นะครับ ก็ ผมจะบอกคร่าวๆนะครับ ก็คือเราต้อง โหลดมานะครับ แล้วก็มันจะขึ้นหน้านี้ใช่ไหมครับ แล้วก็กดที่มุมซ้ายนะครับ แล้วก็กดจัดการบัญชีนะครับ แล้วก็กดเพิ่มตัวบวกนี้ไปนะครับ ตัวข้างบนเนี้ย เพิ่มบัญชีแล้วก็ กดลงชื่อเข้าใช้ที่มีอยู่นะครับ แล้วเราก็ค้นหา เซิร์ฟเวอร์นะครับ เขาก็จะบอกมา ในอีเมลนะครับ ว่า ไอ ดี นั้นเราใช้ เซิร์ฟเวอร์ไหน ครับ เราก็ดูตามให้ตรงนะครับเนี่ย เมื่อเรารู้เซิร์ฟเวอร์แล้วเราก็ใส่เซิร์ฟเวอร์ลงไป แล้วก็ใส่ ไอ ดี ที่ที่เขาให้มานะครับ แล้วก็รหัสผ่านที่เราตั้งไว้นะครับ ก็เท่านี้ก็ สามารถเทรดได้แล้วครับ ในส่วนนี้ถ้าใครติดปัญหาอะไรนะครับ ก็ลองแอดไลน์มาคุยข้างล่างได้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอให้สนุกกับการเทรด ห้าสิบ ดอลลาร์ฟรีนะครับ สวัสดีครับ